สองมื้อก็แล้วเด้อจ้าพี่น้องเกี่ยวข้าวนี่ ข้าวล้มเฮาให้ถ่ายลงไปแล้วแล้วเด้อพี่น้อง สำบายแล้วจ้ะบรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศเย็นเย็นขนาดแดดออกแฮงมื้อนี้เย็นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบหกองศาจ้ะพี่น้องบ้านมื้อเจ้าหนาวว่าเมื่อคืนนี่หนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ยได้ใส่เสื้อแขนยาวนอนพู้นแหล้วหนาวคักหลายฮะ หน้าข่อยก็ทงนี่ก็ทงนั่นล่ะจ้ะอันจ้างคนมาเกี่ยวซอยสามคนบุงกับแม่ก็เกี่ยว อืมข้อยก็ได้เบิ่งหลาน เกี่ยวอยู่เท่าใดวะเกี่ยวอยู่สองมื้อแต่ไร่เนี่ยปู่อั่นบูมเกี่ยวคนเดียวได้หลายเติบแล้วจ้ะนี่เพิ่นมาเกี่ยวรับจ้างมีสามคน แม่กับบุงก็เกี่ยวนำก็เป็นห้าคนจ้ะพี่น้องนี่ ข้างๆก็เห็นเป็นของปู่มนจ้ะพี่น้องนี่ของปู่มนก็ยังอยู่หั่นฝั่งนั้น ไร่นั่นก็แล้วแล้วพุ่นน่ะแล้วอีแข็งมันยืนอยู่พุ่น อีแข็งเป็นนักสำรวจพุ่นน่ะ รอทงรอทากับแดดยามมื้อเช้าพี่น้อง แดดยามมื้อเช้าก็อุ่นๆอยู่จ้ะพี่น้องเข้าห่มเย็นล้างหน้าหั่นเย็นจ้อยๆเย็นหน้าปานเอาน้ำแข็งมาล้างหน้าพี่น้องนี่ อันนี้ข้าวปูมันนั่นก็ต้นนั่นอัน ปักข้าวพุ่นน่ะ อีแข็งนักสำรวจนี่พากันได้หยังกินอั่นสวยพี่น้องเบิ่งห้อยน้ำค้างน้ำหยัง ข้อยก็ได้ทอดไก่ล่ะพี่น้องไก่สับเอามาหมักแล้วก็ ทอดกินกับข้าวเหนียว ก็มีตำบักหุ่งแม่ซื้อมาอั่น มาให้คนงานกินก็ซื้อมาให้ข้อยก็อั่นกินบ่เบิดข้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้อืม <laughs> กินต่อพอได้แกล้มกับอันนั้น พอได้แกล้มกับไก่ทอดจ้ะพี่น้องนี่บรรยากาศบ้านๆ ยามมื้อเช้าเย็นๆชมวิวไป บัดนี้ก็สิแม่นรอรอรถสีข้าวจ้ะพี่น้องอั่นมื้อนี้บูมมันไปโจมมันเต้นซอยตู้เฮง อัน อันหยังเกาะป้าบูมก็ ที่มันแต่งงานไปกางเต็นท์กางหยังมื้ออื่นก็สิได้ บูมก็สิได้ไปงานแต่งจ้ะ สิได้มาหยังเขาเอิ้นว่ากู้ข้าวก่อ เอามามัดอั่นมัดเป็นนั่นเกาะเป็นฟอนเป็นซ้อนอั่นรอรถเกี่ยวพี่น้องนี่ตอกมามัดต้น ก็สิรอแต่รถสีข้าวจ้ะพี่น้องสีข้าวก็สิถ่ายสู่เบิ่งให้จักหน่อยถ้าว่างถ่ายบ่ถ่ายก็แล้วไปสีข้าวพากันเห็นแล้วเนาะพี่น้อง อืมปีนี้ <laughs> ไปรับหลานมื้อวานก็มีผู้ใดมีแต่คนเนี่ยเกี่ยวเอาพี่น้อง ผิดนำกันเฮ็ดเกี่ยวเอาก็เกี่ยวนำกันเบิดปีว่าหันบ่มีผู้ใดเกี่ยวจักคนมีแต่เอารถเกี่ยวข้าวลงพุ่นนะ ปีนี้รถสีข้าวก็ได้เฮ็ดงานนะปีที่แล้วมีแต่รถเกี่ยวข้าวอ้อยต้อยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาชมวิวชมหมอกยามมื้อเช้า ขาวจันพานอยู่หมอกเว้ยเต็มเขาเต็มไร่ข้อยอีแข็งไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องบ๊ายบายหากินข้าวก่อนบัดเนี่ย